กินกับยัง
กินกับหยังเหรออยากกินกับหยัง
แมงกอกก็ต้องกินกับตำบักหุ่ง
จัดไป
เมียก็ต้องจัดตำบักหุ่งให้เด้เออโชลีลาพ่วงโคก
แมน ได้ แน่แน่แน่
เอ้าบ่แมนบ่พ่วงโคกบ่ พ่วงสัก
ในยะ
เฮ้ย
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 เปิดเลยเหรอ
ไม่เอาแกกินก่อนดิ
ไม่เอาแกชิมสิ
เขาไม่เคยกิน
เอา
เจมต้องกิน
ไม่มันเป็นอาหารที่ทำลายกล้ามเนื้อมากๆเลย
บอบอบอมันอ่ะ
โอ้ยนักกล้าม สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะสันขวานยักษ์นะครับผมเป็นคนที่หล่อที่สุดในหมู่บ้านแล้วครับผมแมนบอลใช่โชว์พี่หล่อที่สุดแล้วน้องแพรวันนี้พี่มาทำอันนี้กินแพร
จริงเหรอ
นะ
เนี่ย
อะไรอ่ะ
ยังเห็นไปทำอะไร
พี่ยักษ์นี่ชอบมีอะไรแปลกๆมาให้กินอีกแล้วอันนี้กินได้ยัง
แมง กอก
ใช่บ้านกกอกเปล่า
ไม่ไม่ใช่บ้านกอกๆบ้านกอกๆเก็บไปแล้ว
อะไรบ้านกักกอกบ้านกักกอก
อันนี้คือแมงกอกนะฮะเฮ้ยดูนี่
อ้ายข่อยหัวก็ซื้อมาหมู่วัน
เน่าแล้ว
เบิร์ด
ผู้ใดกิน ผู้ใดกิน
บ้านเรามีขโมย
ผู้ใดกินทอดบอผู้ใดเอาไปทอด
ตั้งแต่ซ่อมแล้ว
เฮ้ย
ซ่อมข่อยก็เสียผู้ใดกินซ่อมเอาไปนั่ง
กินลงมือนะแซ่บอ่ะ
บอบาดติทอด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 
เอาบ่ต้องทอดกินดิบไหม
ทอดทอดเร็วๆทอดทอด
นี่ทุกคนมือนี้เฮาก็ได้มาแม่งกอกนะครับผมได้มาโลหนึ่งเกรดที่แตกไปแล้วเครื่องโลเหลืออยู่เครื่องโลนี่แหละครับ
ไม่ว่า
โลนี่สองพันบาทหายากแห้ง เป็นของที่หายากแห้งกันบ่แบบว่าไปใต้อีหลีก็บ่ได้มา คนวันนี้ก็มีแมงกอกนี่มันจะมีกามตามฤดูกาลมันเด้ ถ้าคนไทยอ่ะสิบ่ค่อยได้กินหรอกมันสิอยู่ทางอีสานหลายแถวแถวบ้านพี่ยักษ์นะครับผม
ใส่เบิ่งตัวให้ใครด้วย
นี่ละไข่สุดแล้วนี่
ใส่
นี่ อันเลี้ยงเลี้ยงนี่คือไข่บ่เด้ที่เด็ดมันคือไข่มันนี่จังซี่ไข่อปอแอแปะอยู่นี่เห็นบ่บ่คือถ้าถ้าไปซื้อน้ำตลาดเขาสิคัดแต่ตัวผู้
อืม
เขาสิบอกตัวแม่
อ๋อที่แม่ค้าเขาขายแพงๆเพราะมันแพงงี้ใช่ไหม
ใช่ที่จานละห้าสิบจานละร้อยที่มันมีแต่ไม่นั่นมันไม่มีตัวไข่แบบนี้มันจะมีแต่ตัวผู้ที่เราซื้อมากินอ่ะเออนั่นแหละอันเนี้ย
มันก็ไม่แปลกใช่ไหมที่เขาขายแพงอ่ะ
ใช่เพราะมันหายากมันเป็นอาหารชั้นสูง สูงมากนะครับผมบอแมนหรอกต้องยางเกียกพื้นเกียกทงไปนะฮะมาเราจิบทอดมือนี้พี่เต๋ามีกับแกมอย่างกินกับยัง
กินกับหยังเหรออยากกินกับหยัง
แมงกอกก็ต้องกินกับตำบักหุ่ง
จัดไป
เมียก็ต้องจัดตำบักหุ่งให้เด้
แมน
มาเดี๋ยวเรามาทอดแมงกอกแล้วก็ไปเบิ้งพี่เต๋าตำบักหุ่งกันเลยไป มาพี่น้องเข้ามันลงกระทะกันเลยนะฮะ
โอ้ยแลนโคตรดอกมันท่านเด้งอยู่
โอเค โอ้ย กับบอแลนน้ำเลยเนาะเงือดไหล แลนน้ำจะงอยกับบ่ได้
เอาไม่ได้บ่คัน
บ่ได้ แต่เทีเดียว เอ๊ะ
เอาไฟเอาไฟลงเอาไฟลง
ไม่ต้องลงแมงกอกไฟแรง
กินมันคือกินแปลกๆมันไม่
แม่มันเป็นอย่างสี่แหละต่อลูกเป็นอย่างสี่พ่อกินมันเบิดปุ๊บคือสุกแล้วมันเหม็น
มันตดเนาะ กินคือตด
มันกินมันหลายมันอยู่ในป่ามันไงมันมันเปรี้ยวเด้มันเป็นเคยมันเป็นกินมันสับปะหลัง
สรุปอยู่ในป่ามันเหรอ
แมนอยู่ในป่ามัน
ว่าเป็นป่าเฮา
บอแมนป่าเฮา
ป่ามัน
โอ้ยไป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 ตามบักหุ่งไป ตามบักหุ่งไป
โอ้ยอยากเบิ่งนั่งแหม
เบิ้งอีหยังเบิดทอดแม่กอกซื่อๆกินเบิดเป็นตันแล้ว
บ่เคยเห็นเนาะ ซื้อมาแพง
ผมเคยเห็นเจ้าทอด
เอาอีหยังนะอีหยังนะขาวๆนะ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 
อันนี้คือขี่มัน
เอาคือถอดฮอดขี่ให้กิน
อันไข่มันแตกขึ้นนี่ตัวนี้มันไข่มันไหลเห็นบ่ไข่มันไหลมันทะลุโอ๊ยจะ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 ทะลุหอดหัวเลย
เฮ้ย
ดีนะนี่ซักมากว่าสันมือบวมไปเลยเนี่ยท่าน
อย่าว่าเถอะมันกัดได้เหรอ
แมน แมนกันน้ำมัน
ยุง
จุ่ม <laughs> ปาดโถ ไอ้จุ่มน้ำมันมานี่แม่ ไปเดี๋ยวพี่เตาไปตำบักหุ่งต่อ แซ่บๆมันนี่พาพี่น้องมากินแบบแซ่บๆเออโชลีลาพ่วงโคก
มื่อนี้โชว์ลีลาเด้อ ได้ แน่แน่แน่
เอ้าบอแมนบ่พ่วงโคกบ่
เอา
พ่วงสัก
ในยะ
เอาโชว์โชว์โชว์ต้องโชว์
มาบัดที่นี่เฮามาตำบักหุ่งเนาะ
ไอ้เมียไผ่ว่าคือตาหักใช่ปะ
ตำบักหุ่งก่อน แบบว่ามันก็บ่ถนัดก็เลยยกหนักขึ้นมานี่มันสิโอเคจักหน่อย
เออ ตับตับตับโอ้ทาต่ำไหมตับตึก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 เลยวะสุดยอด เฮ้ยอันนี้ <coughs> อันนี้เขาเรียกว่าบักเน่าป่ะนี่
ฮะ
มันก็หน่วยใหญ่แท้
บักนาวต่อ
โอ้กำเต็มมือพอดีเลยวะ
พอดีกับหยังอะ
ซ้ำ ซ้ำกันเลย
ฮะ
ซ้ำกันเลยนี่เต็มนมเต็มมือโอ้ยถึงประมาณเต็มมือเต็มเต็มคำ
ว่าไป
อันนี้อย่างแน่นี่ตำบักพริกก่อนจ้ะ
พริกกระเทียม
โอ้ตำพริกกระเทียม
เออพริกกระเทียม
โอเค อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์บักฮุงเขาเนาะ
แม่น
ประเด็นบักนาวมีดจานน้ำปลาปลาแดก
เอาลืมโอ้
โอ้ย
ลืมอัน โคกขึ้นหน่อยแท้
เออ ยังที่บ้านที่ถามอยู่ว่าตำบักฮุงให้ผู้ใดตำบักฮุงให้โปโยบ่ นี่แต่ใส่โคกหน่อยเถอะ
โอ้ยเปิดอยู่ ก็ว่ายังไม่ไปเนาะ เอาโอเคถ้ามีแบบมันสิเผ็ดโพด
อ่ะ โชว์ลีลาดิ
ฮะ ตำบักพริกจ้ะ
ตำบักฮุงอ่ะตำเถอะบักพริกพอแล้วมันแหลกแล้วนั่น
มาโอเคบัดนี้ อัน ใส่อันนี้ก่อน
อีหลาอีหลาคือขี้มูกเงือดเนี่ย อีหลาเป็นโควิดบ่
มันแสบบักพริกโอ้
อ๋อเตะว่ามันเป็นสาวขี้มูกเกิดทำไมตะกี้กันจังสีล่ะตำบักฮุงกับ
ว่าไป อันนี้เขาเอิ้นว่าหยัง
<laughs> Tomato
บ่แมน
บักเคียเคีย
เออบักเขือเคียมักบ่บักเขือเคีย
เออ มัก
มักก็ใส่หลายๆ
มักกินในเบิดทงอะเมื่อกี้
เด้
แม่น
บักเขือเคียบ่มีใส่บักเขือเทศอันราชินีก่อน
นั่นล่ะอันนี้ยังนี่
ปลาแดก
ปลาแดก
แม่เหรียญ
ปลาแดกแม่เรียน
บ่ได้บ่ได้ค่าโฆษณาแต่สิบอกว่ามันแซ่บ
เนี่ย
มันนัว
เอ้ยเอ้ย
ใส่หลายนัวหลายใส่หลายแซ่บหลาย ใส่อันนี้น้ำเล็กน้อย
ผงนัว
ผงชูรส
ผงนัวเนี่ยบักอันนี้ละสุดยอดเลย
อายิโนโมโตะ
แต่ว่าตำบักหุ่งนี่ต้องใส่เด้แต่ว่ากับข้าวนี่บ่ใส่
แม่
กับข้าวห้ามใส่เด้บ่
ปกติก็บ่อยากใส่ดอกแต่ทำทาอยากใส่
เออ อันนี้คือหยัง sugar
น้ำตาลแม่นใส่ไปจัก ถังหนึ่งเพราะว่าเฮียนี่มักหวาน
เออ เออ อันนี้น้ำปลา
แม่นแล้ว
น้ำหอยล่ะใส่บ่
โอ้ย
โอ้ย เจาะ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 ค่ะเจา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 ะ
โคเลโคเลแบบที่นี่ โคเลโคเล ลืมลืมบักนาว
เปิดร้านได้ปะเนี่ย
ฮะ
เปิดร้านขายเลย
เดี๋ยว
อืม
เปิดได้บอก
ถ้าเปิดร้านที่มีคนมากินบ่วะ
ฮะ เขาสิมากิน
ครัวสันขวานที่มีใครมากินบ่วะ
เขาสิมากินหยัง
ฮะเพื่อ เอฟ ซี น้องๆเขาอยากมากิน ฝีมือพี่ยักษ์กับพี่เต๋าอย่างเงี้ยแต่ว่าบ่เห็นดอกมันมันสิขายดีโพดมันสิรวยวะ
เป็นหยัง สิรวยเตะ
อืม ซ้ำนี่ก็บ่พอนั่นแล้วเงินเก่าห้องแอปเอฟอยู่
ว่าไปขายดอกของฮะเล่นเกมดีกว่า
เออเล่นเกมดีกว่าเออ
แม่นเล่นเกมอยู่เฮียนกับสำบายไม่ใช่หรอ
แมน ต้องเห็นยังเล่นแต่เกมเลย
ก็เห็นตีท่องหยองนี่ เห็นบ่นี่เล่นเกมเด้อนี่
เอ้ย
เออ
ไม่ต้องเห็นยังหรอกเล่นแต่เกม อ่ะเป็นไงใกล้แล้วไปนี่คนดูทา
เอาซิมก่อน เข้ม
ว่าละตัวน้ำปลาแดกปลานั่น ปลาแดกเครื่องขวดคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวบักนาวจักหน่อย มาบัดที่นี่ ใส่เสร็จบักฮุง
ไข่พุง
อู้ ห่อนเด้
อย่าอย่าตอนนี้เขาเปลี่ยนประตูแล้ว
แม่งหล่นครก ตายบ่มึงบัดเนี่ย
ตายวันนี้คุกจังไหนบัดนี้ คุกจังไหนบัดนี้ถาดเท่าอยู่ใส่ถาดเท่า เฮ้ยเดิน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 
เอาเบิ่งเบิ่งสิโคเลนี่ไป
เดินเดินเอา
เอา
จะถดตัดตัดตัดเออ
ไม่
เอาโชว์สเต็ปหนึ่งสเต็ปเอ้าก็มาดิก็มาดิครับกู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 
โอ้ย
เสร็จแล้ว
ไปไปตัดไปตอนกินเลยละกันห่อนเมื่อไหวเราตอนนี้
อืม
A few moments later.
ทุกคนเมื่อกี้ตามมาหุ้งแล้วแล้วนะครับผมแม่งก่อเข้ากับซุปพอดีมาทุกคน ตอนนี้เขาจะมาทำการคลุกมันนะครับ มาส่วนผสมเข้ากับซิมี่ ซอสฝาเขียวนะฮะซิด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 สักน้อยครับผมแล้วก็ นี่รสดีนะเนี่ย เพื่อความนัวโอ้ โอ้ มันก็เป็นก้อนเลยสิพริกไทย นี่มันจะได้หอมๆครับทุกคน
เฮ้ย
ครับ <laughs> เจิดเนาะ เจิด ซอสบ่หึง อืม โอเค จิ้มกัน จิ้มกัน ตัวทำนี่กำลังแสบด้วยพี่น้องนี่ ตัวประมาณนี้ทำแบบ อืมได้รสโอมามิ อืม ไปเดี๋ยวเราไปกินกันเลย นางเด็ก นางเด็ก
ว่างได้ไอ้
นี่ได้แล้วเลย มามามา เอ
ปาดว่ะ
อแซ่บปะ
เอาสีล่างเปิดก่อนเดี๋ยวอีกก่อน
มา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 แพ้ เป็นไง
โอ้โหกินแมงกับส้มตำไม่มาชิมมา
ใช่ มามามาไอเกมมันไม่กินอีกแล้วอ่ะทุกคนไม่กินอีกแล้วอ่ะมัน no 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 อีกแล้วอ่ะ
พี่เก๋ก็ทำผมทรงส้นตีนอะไรเนี่ย
เฮ้ย
บอกกูเตรียมกูเตรียมตัวกินหมูกระทะ
จะไปแห่นาคเหรอ
เขาซ้อมเป็นเจ้าแม่อินเดียเว้ย
เฮ้ย
ราชินีอินเดียเว้ย
อาชีพอินเดียมันส่งหนีเหรอ
เออตรงนี้แหละ
ไอ้
ผู้ชมที่ดี
แล้วพี่ซื้อส้มตำกับซื้อนี่มาทำไมเนี่ย
อีหยังนี่อีหยังก่อน
อันนั้นมันมันมัน
ขี้
มันเป็นอันนี้
ตอน ตอนมันจะทอด
อีหยังเหรอ
อันเนี้ยมันคือ
ขี้
อันบอกง่ายถ้าผงรสดีมันเป็น
เราพูดใส่เป็นตอนแท็กซี่
ไอ้ว่าผู้ใดเปิดเกิดเป็นผู้ผู้โชคดีไง
ตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
เฮ้ย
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 เปิดเลยเหรอ
ไม่เอาแกกินก่อนดิ
ไม่เอาแกชิมสิ
เขาไม่เคยกิน
เอา
เกมต้องกิน
เอาหักหัวออกหักหัวออก
สักคำเลย
ไม่กินเลย
ไม่มันเป็น
อืม
อุ้ย
อาหารที่ทำลายกล้ามเนื้อมากๆเลย
บอบอบอมันอ่างมันอ่างมันอ่าง
โอ้ยนักกล้าม
พี่รู้ได้ไงว่ามัน
บ่กล้ากินน่ะ
มันเป็นแคลเซียมนะนี่
มันอ่างมันอ่าง
มันมีแคลเซียมเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันเป็นคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันชั้นสูงเป็นแบบว่า
มันอ่างมันอ่าง
เอ่อ
กัดดูคำเดียวอ้ำอ้ำ
เขาให้มากินเมี่ยงมึงกินแต่มักมุงเดียว
อร่อย
ส้มตำอร่อยนะเนี่ยพี่
เค็มอ่ะ
อืมเต็มซอสไง
เฮ้ยเกมปีเลย
อ้วนตัวใหญ่มา
เป็นไง
นี่กินส้มตำไง
เลยเลย
ได้อยู่แต่มันมันเค็มเนี่ยพี่
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
เปิดเลยเอา
ก้อนเนี่ย
อืมเอาเลย
เอาไว้นี่ละ
อ่ะอันนี้เหมือนแมงสาบเลยอ่ะ
ไม่เอากลัว
แมงสาบ
หืม
แล้วทำไมพี่ยักษ์บอกว่าไม่เค็ม
อืม
เหมือนแมงสาบเลย
ไม่เค็ม
แมงสาบ
มันจะบีตัวใคร
อันนี้มันตัวใหญ่มันตัวผู้มันไม่อร่อยอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยว
เนี่ยมันไม่มีไข่เห็นไหม
ผมถามจริงว่า
ตัวผู้ไม่กินไม่อร่อย
มันจับจากไหนมาเนี่ย
โอ้ยไปหามา
แล้วกินได้มันจะตายไหมเนี่ย
ไม่ตาย
บีตัวที่มันเป็นไข่ให้ดู
อยู่ไล่เลยนะ
อยู่ไล่มัน
ท้องหน่อยดิ
ไม่ใช่ไล่เรา
ไม่ใช่ไล่เรา
ไล่มัน
ฮะ
บีตัวที่มันเป็นไข่
เนี่ย
ฉีกท้องให้ดูหน่อย
เอาไป เนี่ยมันไข่อ่ะ
เค็มปิดเลยเฮีย
บีบข้างออกมา
มันเค็มอ่ะ
เนี่ยเห็น
เราก็บอกว่าไม่เค็มดูดิ
เค็มเนี่ยเค็มจริง
เห็นไหมไข่มัน อ่ะ
เค็มอ่ะทุกคน
เกมอร่อยแล้ว
นั่นแหละมัน
นี่ครับ
ลิ้น
แซ่
น้อง
พี่ยักษ์
บน่ะ
อืม
ตายแล้วลิ้นพี่ยักษ์ตาย
นี่นี่ทุกคนดูไข่มัน
ๆอือหือ
อืมเอ๊ะ
ไหนอ้ำกินอุ้ยไข่อะไรเป็นอย่างนี้
เฮีย
ไข่หรือลูกมัน
เกมเอาอีกป่ะ
เอา
เอาอ้ำเด็ก
มันเป็นลูกเหรอ
เกมมันไม่เอาแล้วอ่ะทุกคน
มันลูก
กินได้กินได้นะแต่
เอามันเป็นตัวเหรอ
ใช่
รู้สึก
มันเป็น
ยืด
คือ
ตัวมัน
ยืดเลยนะ
จังหนอน
มันก็เป็นหนอนแหละมันจะไข่ลงไปเป็นหนอนเป็นหนอนเป็นหนอนแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นแมง
มันจะเป็นหนอนในท้องป่ะ
กินเข้าไปกินเมื่อครึ่งโลแล้ว ซื้อมาโลนึงครับทุกคนแต่ว่ามันกินไปครึ่งโลแล้วมันก็แสดงไปงั้นเนี่ยไอ้เกม
อืม
เอาแนวหายากสุบหูเตะ
อืม
มันเป็นอาหารที่หายากมาก
แต่มันคงแซ่บปะเนี่ย
ผมว่า
แซ่บ
ผู้ใดต่ำ
เนี่ยเจ้า
เนี่ยคนไหนวะเนี่ยคนไหนวะ ว่าผมแมนมีคนเดียว
สากกระเบือเรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เอาเกมเอาเอา
เดี๋ยวหยิบก้อนทำไม
อืม
เนี่ยส้มตำก็อร่อยนะเอาจริงๆอ่ะ
อืมเหมือนส้มตำอร่อยมาก
แต่มันเค็มอ่ะ
มึงเข้มอีหยัง
ยัง ยังไม่เค็มเท่าไหร่
อืม เห็นไหมทุกคนบอก
กูท่านเดี๋ยวพอความเข้มอยู่
มันไม่เจอมันไม่เคยเจอความเค็มหรือเปล่าวะ
เออ อืม ไม่เคยเจอเลย
พี่ยักษ์นี่ตั้งแต่เรียเป็นก็กินเค็มมาตลอด
ลิ้นที่ตายแล้ว พี่เดียเค็มตลอดเลย
ด่านจาด
สับรถอยู่บ่ดิ
เฮ้ย ท้องเสียไม่ได้พยากินอ่ะ
ไม่ท้องเสียพี่ทำกับข้าวไม่ท้องเสียหรอก
เฮ้ย
พูดถึงมึงก็ตดเลยเหรอ
ยังไม่จอด
อยากแล้วอย่างงี้
เออเดี๋ยวเกม
มึงอย่าเนียน
เดี๋ยว
กาสรุปว่าแซ่บป่ะเฟรม
ยังไม่เลย ฮะ
แซ่บป่ะ
แบบ
อืม กาแซ่บกะ
แต่มันเค็ม
โอ้จะเข้มอีหยัง
พี่น้องทั้งบ้าน พี่น้องทั้งบ้านอยากเห็นคลิปยังกะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็อย่าลืมแอปพลิเคชันนั่นนะครับไปแล้วทุกคนตำบักหุ่งแซ่บๆกับแมงกอกของหายอ่ะ อื
อืม
ก็กำกำแม่งกินเนาะ
ม
ต้องเอาหนอนเอาหนอน
กำแบบ
มันบ่ได้มันปากปากมันบ่คือนอนรถด่วนนะ
เอาหนอนมาตำส้มตำไหม
ผู้ใดบีหัวเนาะ
ใช่
บีให้หยัง
มันหัวใหญ่บดอะไรสักอย่าง
โอ้ยกิน